วันนี้เป็นเคสที่ เป็นเด็กอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆค่ะ ก็ศีรษะล้านจากด้านหน้าไปถึงเลยกลางศีรษะไปแล้วนะคะ จนถึงเกือบกระหม่อมแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่า หัวล้านขุนช้างเนี่ยต้องเจอในคนที่อายุมาก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะคะ แต่ในปัจจุบันนี้หมอเจอในเคสที่เป็นหัวล้านขุนช้าง ในเด็กที่อายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะ เด็กที่สุดที่หมอเคยเจอคืออายุ สิบแปด นะคะ วันนี้เป็นเคสที่ เป็นเด็กอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆค่ะ ก็ศีรษะล้านจากด้านหน้าไปถึงเลยกลางศีรษะไปแล้วนะคะ จนถึงเกือบกระหม่อมแล้ว ซึ่งล้านลักษณะที่แบบโล่งเตียนเลยนะคะ ก็ช่วงหลังจะเจอเคสแบบนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นหัวล้านขุนช้างตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไปปรึกษาหลายๆที่ก็อาจจะได้รับคำตอบที่ว่า กลัวผมทางด้านหลังไม่พอนู่นนั่นนี่บ้างนะคะ แล้วก็ให้ไปทำการรักษาด้วยวิธีอื่นๆนะคะ ก็อย่างที่หมอเคยบอกเลยค่ะ หัวล้านขุนช้างก็ยังรักษาได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกวิธีที่ถูกต้องนะคะ เคสนี้หมอรักษาด้วยวิธี FUT นะคะ ด้วยปัจจัย สอง ปัจจัยค่ะ ปัจจัยแรกคือเคสนี้ใช้ graft ค่อนข้างเยอะ เวลาที่หมอบอกว่าการใช้ graft ค่อนข้างเยอะเนี่ยหมอไม่ได้หมายความว่าในการทำครั้งครั้งหนึ่งเขาจะใช้ graft เท่าไหร่นะคะ หมอหมายถึงว่าตลอดชีวิตเขาหมอมองแล้วว่าเขาจะต้องมีการทำครั้งที่สองครั้งที่สามหรือเปล่านะคะ ก็ดูจากอายุนั่นแหละค่ะ แล้วก็ดูจากประวัติครอบครัวที่บ้าน ฝั่งคุณพ่อพี่ชาย คุณอา ศีรษะล้านแบบขุนช้างค่อนข้างจะเกือบทุกคน ก็คือมีมีพันธุกรรมที่ค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็เด็กพวกนี้จะมีประวัติผมร่วงเร็วมากในช่วง ยี่สิบ กว่าๆยังไม่ถึง สามสิบ แล้วบางทีก็หายไปเกินครึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่หมอจะบอกว่าคนคนหนึ่งควรจะใช้ graft เท่าไหร่เนี่ยหมอก็จะดูถึงอนาคตด้วย มันไม่ได้หมายความว่าทำเขาทำ สามพัน graft ครั้งนี้แล้วก็จบ หมอคงต้องประเมินไปถึงว่าอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า เขาอาจจะเป็นมากขึ้นไปถึงทางด้านหลัง เพราะฉะนั้นการทำวิธีที่สามารถเก็บผมทางด้านหลังไว้ทำในอนาคตได้อีกครั้งหนึ่งในสำหรับคนที่เป็นขุนช้างอายุน้อยๆ อาจจะเหมาะกับวิธี FUT ค่ะ